สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเราก็จะมาทำสวนนะคะ วันนี้จะมาปลูกผักทำแปลงผักสวนครัวกัน เราก็จะมาอยู่ไทยเนาะทุกคนก็รู้อยู่เวลามาก็มานานแบบครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยอยากจะแบบมีปลูกแปลงผักที่บ้านปลูกผักที่มันเป็นระยะสั้นกินเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มา ทำสวนหลังบ้านนะคะ ซึ่งหลังบ้านเนี่ยเราปลูกกล้วยนะคะสลิมอยากให้เป็นต้นกล้วย เพราะว่ากล้วยรู้สึกว่าประโยชน์มันเยอะใบมันก็ใช้ประโยชน์ได้ปลีก็กินได้กล้วยมีกล้วยให้กินอีก ต้นกล้วยก็กินได้อะไรเงี้ยเราก็เลยจะปลูกกล้วยนะคะ ตรงนี้เราจะทำทางเดินนะคะ นี่อันนี้ต้นกล้วยที่เราปลูกเมื่อวานนะคะ ทุกคน ซึ่งสลิมอยากให้เขาโตแล้วก็ตรงนี้จะได้บังสายตาได้ด้วยนะคะ โอเค
น้ำให้กล้วยเหรอ
ใช่ เราอาบน้ำให้กล้วยครับ กล้วยอาบน้ำนะ โอเคครับพอทีนี้ ไป
แต่ว่าในนี้
เอาไปใส่ต้นไม้ตรงนู้นไป โอ๊ะ โอเค มา อย่าดึงต้นกล้วยนะพี่กระไรเห็นไหมนี่เห็นไหมมันโตแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมเมื่อวานเราปลูกตรงนี้ยังไม่มีเลยใช่ไหมมันโตขึ้นมาแล้วไงดูสิ อย่าถอนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกินกล้วยกัน
เราจะทิ้ง
เห็นไหม
เปลือกกล้วยตรงนี้ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวมันจะตอนนี้มันจะโตขึ้นมาเป็นต้นกล้วยให้เรากิน โอเคไหมคะ
มันจะตัวใหญ่แบบนั้นใช่ไหม
ใช่ มันจะตัวใหญ่เหมือนบ้านยายไงลูกจำได้ไหม มันจะต้นใหญ่แบบเหมือนบ้านยายอย่าดึงนะครับแปะค่าย
มันจะตัวใหญ่แบบนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วมันก็จะมีกล้วยให้พี่คนกินด้วยนะ ดีใจไหม ดินตรงนี้ที่เราขุดออกนะคะทุกคนเราก็จะเอามาฝังตามขอบท่ออย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันเริ่มทรุดแล้วนะคะ ตรงแบบริมๆขอบๆเลยอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะ
ว่า
เอามาจากไหนคะ
เอามาจากไทยเอามาจากชุมพร
เหรอ ชอบไหมคะ
ชอบเอามาจากสวน
สวนใครลูก
ตา
<laughs> ขอบคุณครับตายัง
ขอบคุณครับแล้ว
เหรอ
ใช่
<laughs>
บายบายมามู
ไม่ใช่มะม่วงกล้วย
มามูนะ
กล้วย บานาน่าใช่
ด้วย
บานาน่า
มามูนะ
เสร็จเรียบร้อยทางเดินนะคะ
ต้องเดินอะไร
ทางเดินเรานี่แหละ
แบบนี้เหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะทำแปลงผักตรงนี้นะคะทุกคน เกดใช้อิฐผสานนะคะ มาก่อขึ้น2ชั้นแล้วก็ปลูกนะคะ เอาดินใส่นี่เราซื้อดินมาเรียบร้อยนะคะ กับกากมะพร้าว <laughs> แล้วก็อิฐตรงนี้นะคะ เกดใช้อิฐผสานเพราะว่าเกดว่ามันปรับแต่งได้ ถ้าเราแบบ ไม่ชอบมุมนี้แล้วเราจะปรับเปลี่ยนมันก็ ถอดออกเปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ย ปรับรูปทรงอะไรได้ง่ายนะคะ ตอนแรกเกดก็ว่าจะใช้กระถางสำเร็จรูปมาวาง จะแบบตีกรอบไม้ให้เขาทำเป็นลังไม้ครอบเป็นกระถางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เกดว่ามันเป็นทรงที่มันตายตัวเลย ถ้าเราจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันยากมันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลย เลือกเป็นอิฐผสานแทน เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะทุกคน <laughs> ตื่นเต้นมากเลย ไม่รู้จะงอกหรือไม่งอก มาลุ้นกันอีกที เราก็จะเอาหินออกก่อนนะคะ มันเป็นผักสวนครัวรากมันไม่ได้ยาวขนาดนั้น ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะคะ แต่ว่าเซลิมอยากเอาออก เขาบอกว่าจะเอามาเนี่ยใส่ตรงขอบขอบท่ออย่างเงี้ยนะคะ ให้มันแบบพื้นเสมอกัน ตรงนั้น1แปลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเกดจะทำตรงนี้อีก1แปลงนะคะ สวยนะพอทำแล้วก็ เนี่ยจริงๆอะตอนแรกเกดจะทำชิดกำแพงไปเลยค่ะ แต่ว่าเกดเว้นไว้เผื่อว่าตรงนี้มันเป็นท่อน้ำ เผื่อว่าท่อแตกท่ออะไรเวลาที่เรารื้อท่อมันจะได้ไม่ต้องพังสวนผักเรานะคะ มันจะได้ซ่อมง่าย จริงๆถ้าแบบมีพลั่วอันใหญ่นะง่ายเสร็จเร็วมาก ไม่มีแล้วก็ขี้เกียจออกไปซื้อละ ทุกคนขัดใจมากไม่พอนะคะ
ตรงนี้มีอยู่
บล็อกขาดอีกประมาณ 6-7 บล็อก
อันนี้บล็อกเหรอ
เดี๋ยว ใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่บล็อก
เดี๋ยวเราไปซื้อกันปะไปซื้อเราทำให้มันเสร็จๆวันนี้เลย ตรงนี้ก็จากมุมในครัวนะคะ เราก็จะเห็นแปลงผักเราตรงนี้นะคะ สวยงามมาก แม่กับพี่โคไลแอบไปกินก๋วยเตี๋ยวมานะคะ กลับมาถึงบ้านป๊าป๊าก็เตรียมข้าวไว้ให้กินไว้ค่ะกำลังกินข้าวอยู่ <laughs> ไม่เคาะนะลูก มาแม่เก็บแล้วนะ
มา
เรากินเดี๋ยวไม่เคาะ เก่งมากเลย <laughs> เสร็จแล้วทาดา สลิมก็คือ เนียบมาก เกดบอกว่าหินไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเอาออก เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ปลูกผักไม่ได้ค่ะ ต้องเป๊ะ ต้องเนียบ ต้องกวาดหินออกให้เรียบ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะทยอยปลูกผักนะคะทุกคน มี2แปลงก็น่าจะโอเคแหละ พอกินนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ แปลงเล็กเกดก็จะปลูกพวกแบบผักสวนครัวนะคะ พวกสะระแหน่ ผักชีฝรั่งหรืออะไรแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนอันนี้แปลงใหญ่เกดก็จะปลูกเป็นพวกแบบแตงกวามะเขือเทศ อะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ ส่วนเด็กน้อย ไปไหนจ๊ะ ไม่กินน้ำนะลูก
แม่ทำอะไร
ปลูกผักครับ
ช่วยได้ไหม
ช่วยได้ครับพี่วันเลิกเล่นน้ำแล้วเหรอ
Çekil.
ค่ะจับได้ไหม
จับได้ครับ กวาดให้มันเท่าๆกัน อย่าเอาออกมาข้างนอก โอ้ โชว์
เอ
หลักฐาน
แม่ แม่
สดๆร้อนๆเมื่อกี้นะคะ
แม่บ้า แม่
เล่นน้ำใช่ไหม
บ้า
แล้วทีเนี้ยเซริมก็บอกว่าพอแล้ว
แม่
มันเล่นนานมากแล้วนะคะ เกือบ2ชั่วโมง เดี๋ยวมันจะไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย
แม่ แม่
ครับ เซริมก็เลยอุ้มลูกจะเอาไปอาบน้ำ แล้วทีนี้เขาก็ดิ้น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  เขาไม่อยากจะไปไง ยังอยากเล่นอยู่ หลุดมือพ่อนะคะ แล้วก็กระแทกเข้ากับ ขอบประตูบ้าน ดีนะไม่โดนตา บวมทันทีเลย มะกรูดเกดก็จะปลูกในกระถางนะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้แบบมันโตมากๆเลยค่อยเอาไปลงดินฝั่งหน่อย อย่าตายนะคะ แข็งแรงแข็งแรงนะคะ <laughs> อันนี้ต้นผักที่ซื้อมาเมื่อวานนะคะ มีผักที่เกดซื้อมาแล้วก็มีเมล็ดผักที่จะเอามาปลูกด้วย เมล็ดผักเนี่ยเอามาจากตุรกีนะคะ
Elleme Berkay, tamam mı? Okey.
อันนี้ใบชะพลูค่ะ อันนี้ตาก็เตรียมให้เอามาจากบ้านที่ชุมพรนะคะ แบ่งมา กะเพรากับโหระพาอยู่ใกล้กันมันจะเพี้ยนนะ เป็นกะเพรากับยี่หร่าดีกว่า เกดก็จะเหลือพื้นที่ให้เขาแบบถ้าโตอะไรเงี้ยกิ่งก้านมันก็จะเบียดเบียดกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เบียดกันมากเกดก็ค่อยหาพวกแบบเอาสะระแหน่เอาผักชีฝรั่งนะคะมันเหน็บๆอันนี้คือเมล็ดผักที่เอามาจากตุรกีนะคะ เดี๋ยวเกดจะปลูกแตงกวา มะเขือเทศ แล้วก็พริก <laughs> เป็นพริกหยวกพริกแบบยาวๆอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะงอกหรือไม่งอกนะ แต่ว่าเกดเอาไปให้ตาปลูกที่ชุมพรนะงอกแล้วนะคะ ถ้าตาปลูกงอกแสดงว่าเราก็ต้องปลูกงอกด้วย <laughs> แตงกวานะคะ เกดจะปลูกแถวเดียวติดกำแพงนี้ เพราะว่าเวลาที่มันโตใช่ไหมเราก็จะทำไม้ขึ้นมาให้เขาเลื้อยเลื้อยเลื้อยมันก็จะได้เป็นกำแพง เป็นแผงข้างหลังอย่างเงี้ยนะคะ มารอดูกัน คือแพลนไว้ว่ามันจะต้องสวยงาม หลุมละประมาณ 4 เมตรแล้วกันนะคะ เผื่อไม่งอก มะเขือเทศค่ะ จริงๆมะเขือเทศอ่ะมันงอกง่ายนะคะ เพราะเกดเคยปลูกที่ตุรกีใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราถ้ามันงอกทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกเอาต้นที่มันสมบูรณ์แล้วกันอันนี้เป็นพริกที่เป็นพริกไม่เผ็ด แต่มันเป็นยาวเหมือนถั่วฝักยาวเลยค่ะ แต่เกดจะมาลองปลูกดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่ขึ้นก็เดี๋ยวค่อยหาอันอื่นมาปลูกแล้วกัน อันนี้เกดจะปลูกพริกไทยนะคะ พริกไทยเอามาจากบ้านที่ชุมพร ตาทำให้นะคะ เดี๋ยวปีใหม่เขาจะบอกว่าเขาจะมาชมผลงาน <laughs> เขาเตรียมให้อย่างดีเขาบอกอย่าให้แบคไคกับคนไลถอนทิ้งนะ แต่เขาจะมาชมนะคะ ปีใหม่ อันนี้ใบแมงลักนะคะเอามาจากชุมพร สภาพไม่น่ารอดนะ แต่ตาบอกว่ามันจะรอดอยู่เพราะว่ามันแตกยอด <laughs> ทำสวนเสร็จนะคะ ก็มีเพื่อนมากินข้าวเย็นที่บ้านค่ะ <laughs> วันนี้มีอาหารชุดใหญ่ ส้มตำไก่ย่างนะคะ ผัดหมี่ อันนี้เป็นอาหารตุรกีนะคะ แล้วก็อันนี้ไก่ย่าง ส้มตำ แล้วก็ผัดหมี่นะคะ ทำเองทั้งหมด
Mmm.
<laughs>
Delicious.
That's only rice.
ผัดหมี่
<laughs> ไม่ได้ชิมด้วยนะ มั่นใจในตัวเองมากเลยอะ
เดี๋ยวลองก่อนไหม
กูว่าเค็ม
อืมพอดี
อร่อยปะ
มาก
โอ
จริง้อืม
ผัดหมี่หน้าตาดีมาก
อืม
กับส้มตำนะคะ
มันซื้อมาเลย
จริงเหรอ
อืม
ซื้อเมื่อกี้หน้าปากซอย <laughs> หยอก
อร่อยจริงอร่อยอร่อย
Tam tam.
เราสั่งเก้าอี้มานะคะทุกคน เป็นเก้าอี้สูง เก้าอี้บาร์ เอามาตั้งตรงนี้นะคะ แต่เราจะลองประกอบกันไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง <laughs>
Koray.
อุ้ยแต่สัมผัสดี ดีกว่าที่คิดอะ ดีกว่าที่คิดมาก ไม่ถึงพันอะมึงตัวเนี้ย900กว่าบาท แต่ดีมาก
เอามาสองตัวเหรอ
ใช่ซื้อมา2ตัว ดีกว่าที่คิดเยอะเลยอะ ตัวใหญ่ด้วยนะ นึกว่าจะตัวเล็ก ทำอะไรเนี่ย ไหนลองนั่งดูสิ <laughs> ดีไหม
น่า
อ๋อนั่งนั่งอ๋อหน้าหน้าโอเค แต่หน้า พม่าลูกพม่า หน้าหน้า อ่ะหน้าโอเคโอเคหน้า <laughs> อ่ะ
Baba,
เออหันหน้ามาดูสิ แบคไค
Dur bırak.
ชอบไหม แบคไค ขี้ดื้อ แม่ใคร วุ่นวายที่สุด
แค่ดูดิ
ครับ เยี่ยมมากทุกคน มันแสบมึงดูสิมึงดูความแสบ ตัวนี้แหละมันแสบที่สุดแล้วลิงน้อยเห็นไหมใส่เสื้อลิงด้วย
มันกวนตีนไหม
เออมันคนจริง
<laughs> มันเป็นแบบกวนตีนอ่ะ
ใช่
แม่
ไอ้มันทำได้ด้วย
บ้าบ้า บ้าบ้า
บ้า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 
มันรับจะ
Aferin.
เขาเรียกบาบาน่ารักอ่ะ <laughs> อยู่เป็นนะทำให้ดุแล้วก็แบบเอาใจอ่ะ
เออ ลิง
Başka yok, bekle.
เลยใส่เสื้อลิงน้อย โอเค
โอเคแม่เพื่อลองนั่งดูก่อน
โอเคพี่กอยลองนั่งดูก่อนค่ะ
Dur, elindekileri ver.
ลองดูทำไมมันเท่าไหร่
ดีไหม
ดี
ชอบไหมครับ
เชื่อ
โอ้โห
สบายไหม
มันเลิศมากเลยใช่ไหมครับ
สบาย
สบาย
ไหนแม่ลองนั่งบ้างสิ มันต้องไปนั่งตรงนู้นเพราะมันจะอยู่ตรงนู้น คุยนี้ ขอกาแฟแก้วนึงค่ะตอนเช้า สามีชงกาแฟแล้วก็กาแฟแก้วนึงค่ะ
จ้า
อ่ะ
เรือ
ดีอ่ะ
สบายไหม
สบายมึงคือแบบไม่คิดว่าราคาไม่ถึงพันมันจะ
Çekil dur.
ดีกว่าที่คิดอ่ะ
พอดีตูด
ใช่แล้วมันไม่กองแกงนะ
แล้วก็ลองนั่งตรงนี้ดูก่อน
นั่งเต็มตูด
ได้ค่ะพี่บอยลองนั่งดูก่อน
จะใครเด็ดแล้ว ดูที่เด็ดแล้ว
มาหาใหม่นะ ยังแขกยังไม่ไปเลยปิดประตูแล้ว ตอนนี้เพื่อนเกดก็กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็เหนื่อยมากจริงๆ ทำสวนตั้งแต่เช้านะคะ จนค่ำเลย ทำแปลงผักแล้วก็ทำหลังบ้าน แล้วก็จริงๆ เกดไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ ทำสนามหญ้าด้วยนะคะ ยังมีทำตรงสนามหญ้าอีกแต่ว่าเกดไม่ได้ถ่ายคลิปตรงนั้นนะคะ ก็แบบรดน้ำแล้วก็พรวนดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่าอะไร ยกล่องอ่ะเขาเรียกพรวนดินไหมคะเหมือนต้นไม้ที่เราปลูกไว้ใช่ไหมแล้วก็แบบขุดยกล่องขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สลิมเป็นคนทำจริง <laughs> เดี๋ยวเราก็มารอชม ผลผลิตผักของเราที่ปลูกไว้นะคะ คือเกดก็เอาจริงๆที่ลงทุนปลูกผักอะ แพงกว่าซื้อผักกินเองนะเราปลูกผักกินเองเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเกิดมาให้เราไหมแต่ว่ามันก็คือความสุขถ้ามันเกิดมันก็จะภูมิใจนะคะ เกดก็ไม่มีประสบการณ์ไม่เคยปลูกผักแบบขนาดนี้นะคะ อันนี้สำหรับเกดถือว่าปลูกผักใหญ่นะ <laughs> ก็ถามตาถามแม่อะไรว่ามันต้องปลูกยังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีต้นกล้วยหลังบ้านด้วยอะไรด้วยนะคะ คือตอนนี้ในความรู้สึกเกดหลังจากที่เราปลูกผักแล้วอ่ะเกดรู้สึกว่า มันเหมือนมันเป็นบ้านอ่ะ มันคือบ้านจริงๆมันมีผักสวนครัวที่แบบไหนเวลาทำกับข้าวเราก็เดินไปหลังบ้านแล้วก็ไปเด็ดผักมาอะไรอย่างเงี้ย เออมันความรู้สึกมันเปลี่ยนไป ตั้งแต่แบบก่อนจะมีผักกับหลังมีผักมันความรู้สึกเกดมันเปลี่ยนอ่ะทุกคนไม่รู้ทุกคนคนอื่นเป็นเหมือนเกดไหมแต่เกดมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันคือบ้านแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ เกดก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็มีความสุขกับวิดีโอของเกดนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
Bye bye.
ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย.